ใบเตยเผยชวนเอ็นดู น้องเวทมนต์ขอแจมขึ้นเวที งานนี้ทำเอาคนเป็นแม่ถึงกับไปไม่เป็นค่ะ เรียกได้ว่าออกมาหวนจับไมค์อีกครั้ง ก็เดินสายออกงานร้องเพลง และสร้างสีสันบนเวทีให้แฟนๆ ได้ติดตามอย่างต่อเนื่องเลยก็ว่าได้สำหรับนักร้องสาวใบเตยสุธีวัน หรือใบเตยอาสยาม แถมเจ้าตัวก็ยังอัปเดตการทำงานให้แฟนๆ ได้ติดตามผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่ไม่วายเว้นเช่นเดียวกัน อย่างล่าสุดหลังจากที่ได้รับงานที่ร้านแห่งหนึ่ง หลังจบงานคุณแม่คนสวย ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพอยู่บนเวที แถมงานนี้ยังมีน้องเวทมนต์ลูกสาวสุดที่รัก ขอขึ้นเวทีแจมด้วย แต่แอบมีอาการเกร็งอยู่ไม่น้อย พร้อมกันนี้สาวใบเตยก็ยังได้เขียนแคปชั่นบรรยายโมเมนต์ดังกล่าวเอาไว้ว่า My อีโมจิหัวใจ มีเด็กขอขึ้นเวทีด้วย แม่ไปไม่เป็นเลย ฮ่าฮ่าฮ่าคราวหลังหนูเต้นได้เลยนะคะ รักที่สุด พี เอส ขอบคุณร้านวิวน้ำมากๆนะคะ อาหารอร่อยบรรยากาศดีมากๆ ชาวภูเก็ตไปทานกันเยอะๆนะ ท่ามกลางเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์เอ็นดูโมเมนต์ดังกล่าวกันอย่างคับคั่ง